หนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปยังไงในเรื่องของที่อยู่อาศัย ภาพรวมของอสังหายังไงก็ยังถือว่ายังมี supply ที่ต้องการเยอะนะครับวันนี้ในช่วงตะลุยตลาดทุนครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งเจ้าที่ดูแลในเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับกับทางด้านของบริษัทชาญอิสระเองอยู่กับคุณสงกรานต์ อิสระครับกรรมการผู้จัดการบมจ.ชาญอิสระครับ สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
ต้องเรียนถามคุณสงกรานต์นิดนึงตอนนี้ดูเหมือนชาญอิสระ
ครับ
พุ่งเป้าสนใจไปภาพรวมของต่างจังหวัดเยอะ
จริงๆไปอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คือที่ผ่านมานอกจากกรุงเทพที่เราทำอยู่เนี่ย
ครับ
เรามีคอนโดมีบ้านเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้ว เราก็มีหัวหินชะอำที่ทำมานานแล้วนะฮะ
ครับ
ประมาณเป็นโครงการที่ เจ็ดแปด แล้ว
อืม
ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคือเราได้สร้างรากฐานที่นั่นไว้
ครับ
พื้นที่ที่เราก่อสร้าง แล้วที่ แถวหัวหินชะอำนี่เป็นแสนตารางเมตรแล้วนะแล้วก็ถ้าเบ็ดเสร็จตามที่เรา
ครับ
ประเมินไว้ก็อีกประมาณอีก อีก สี่หมื่น ตารางเมตรอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ
อืม
เรามีทำที่ภูเก็ตอยู่แล้ว แต่เป็นลักษณะของโรงแรม
ครับ
เป็นสินค้าโรงแรมกับเป็น mixed use กับบ้าน
อืม
residential แต่ขายขาย ชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่อาจจะทำให้คนไทยอาจจะไม่ไม่ค่อยรู้จัก resident product ของเรา
ครับ อืม
แต่รู้รู้จักศรีพันวา
ครับ
ในฐานะโรงแรม
อืม
แล้วก็เราก็มีทางที่ไปทำหัวหินเขาเขาใหญ่ ก็มีโครงการศรีตะวัน
อืม
แล้วล่าสุดนี้เราก็มีที่เชียงใหม่
ครับ
เป็นโครงการที่เชียงใหม่ครับคอนโดที่เชียงใหม่
อืมที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดนี้เมื่อไม่นานนี้
ครับ ใช่ใช่ก็ยังยังยังไม่ได้เปิดอะไรมากก็
อืม
ก็ดีกำลัง ผลตอบรับก็น่าพอใจนะครับ
ต้องถามคุณสงกรานต์นิดนึงอย่างเจ้าอื่นใน part ของอสังหาริมทรัพย์เองเขาจะเจาะไปที่กลุ่มของกรุงเทพตามแนวรถไฟฟ้าบ้างละที่ถือว่าเป็นการสร้างเม็ดเงินให้กับทางบริษัทเขา
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทำไมของชาญอิสระเองถึงเลือกที่จะไปตามหัวเมืองต่างๆครับ
ก็ ไอไอแนวนั้นเราก็ทำนะครับอย่างที่ลาดพร้าวเราก็เกาะ
อืม ครับ
เกาะเหมือนกัน แล้วก็อันใหม่ที่เราที่ทำสุขสวัสดิ์
อืม
ที่เป็นเราเจาะกลุ่มลูกค้า ปกติเราทำ high end product
ครับ
แต่ว่าเพื่อเราจะให้มัน รายได้เรามัน steady มากขึ้นนี่เราก็มีปรับ
อืม
การนโยบายเราเข้า
ครับ
middle income เราก็มีเราก็มีเราก็มี
อื มขยับไป middle ด้วย ครับ
ก็มีเหมือนกันฮะ กระจายก็มีไม่ใช่ไม่มีก็มีครับ
อืม
แล้วแต่เราก็จะเน้นพวกไอ้แต่เนื่องจากตอนหลังนี้ที่ดิน
อืม
แนวพวกนี้ผมว่ามัน
ครับ
overprice ไป
อ๋อ
overprice ไปหน่อย
ครับ
แล้วก็กำลังซื้อมันเริ่มตึงๆ
อืม
ขณะที่เราเราเห็นว่า เม็ดเงินเดียวกันหรือน้อยกว่าเนี่ย
อืม
สามารถ ทำ return แล้วได้มากกว่าทำยอดขายทำ return ได้ได้มากกว่าในในจุดอื่น อย่างเช่นที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็เห็นว่าช่วงนี้เป็น เวลาที่เหมาะสมแล้ว
ครับ
ผมดูมานานแล้วเชียงใหม่แต่มันเข้าไม่ได้สักทีเพราะว่ามันยัง
อันนี้ติดอยู่เรื่องทำเลด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทำเลคือสภาพเศรษฐกิจความพร้อม มันดูคล้ายๆจะดีเชียงใหม่สนามบินก็มีอะไรก็มี
ครับ
แต่ว่ามัน delay มา ความ เจริญมัน delay มา กำลังซื้อ delay มาณวันนี้มันพร้อมแล้วผมก็ถึงเข้า
อืม
ผมจะรอพวกนี้
คือก่อนหน้านี้คือพยายามหาจังหวะช่วงที่เหมาะสม คิดว่าเชียงใหม่น่าจะโตถึงที่สุดแล้ว
อืมมันยัง
แต่ว่ายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังยังยังกระท่อนกระแท่นน่ะ
ครับ
ดูคล้ายๆอย่างดีเป็นสนามปราบเซียนอันหนึ่งแต่ณวันนี้ดูแล้วมันมันพร้อมแล้ว
อืม
ด้วยกำลังซื้อ ด้วย infrastructure ที่ที่ทำไว้นะครับต่างๆนะฮะคิดว่าเราเข้าไปได้แล้วครับ
ครับ ครับ เท่าที่จับมาส่วนใหญ่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับคอนโดหรือแม้แต่โรงแรมต่างๆที่อยู่ในระดับ High End ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชาญอิสระเองประสบความสำเร็จมากขนาดไหนครับ
ดีครับล่าสุดเราก็มีเอาเราได้พัฒนาโครงการศรีพันวาแล้วก็ได้จัดตั้งกองทุน
ครับ
ศรีพันวาแล้วก็ค่อนข้าง successful สองพัน ล้านแล้วก็ได้ทำไป
อือฮึ
อันนี้ก็เป็น ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในการ เสริมสร้างรายได้เราในระยะสั้น
ครับ
แล้วก็ ในระยะยาวเราก็ได้เป็นค่าเช่าด้วยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ดูเหมือนปีนี้จะโฟกัสเฉพาะเรื่องกองทุนศรีพันวาเยอะ
อ๋อไม่อันอื่นก็ก็ทำแต่ศรีพันวาเป็นมันก็เป็นอันสำคัญอันหนึ่งของเรา
อืม
นะเรา พอเข้ากองทุนแล้วมันก็มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะมากขึ้นทำให้เรา
อืม
เอ่อ leverage ต่างๆมันก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะนะก็คงต้องขยายงานเพิ่มขึ้นครับช่วงนี้
ส่วนใหญ่ที่มองไว้ในการจัดตั้งของกองทุนอย่าง ศรีพันวาเองเนี่ยครับมองไว้ว่าจะไปลงทุนส่วนไหนบ้างไหมครับสำหรับการขยายความของเรา
ครับ ก็เรามีเพิ่ม ส่วนเพิ่ม
ครับ
อีกประมาณ สองอาคารนี้เราก็จะเตรียม เดี๋ยวตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอน ขอสิ่งแวดล้อมอยู่ครับเดี๋ยวก็เมื่ออนุมัติเสร็จคงกลางปีหน้าเราก็เริ่มก่อสร้างครับ นี่ก็คงใช้ตรงนี้
ครับ
นอกจากนั้นตรงพังงาเอ่อพังงาแล้วก็มี จริงๆคือภูเก็ตตอนเหนือครับ แล้วก็มีทำเป็นโรงแรม แล้วก็มี resident ขายเหมือนกันครับก็คงจะแบบศรีพันวาครับ
อืม ถ้าย้อนกลับไปครึ่งปีแรก หลายเจ้าพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจชะลอตัวกระทบกันหมด
อืม ใช่ ใช่ใช่
ศรีพันวาอ่า
เหมือนเหมือนกัน
โดนไหมครับ
โดนโดนโดนตัวกันคือมันจะแผ่วเบาลง
ครับ
นะฮะ โครงการต่างๆก็ที่จะเปิดก็ล่าช้ามา
อืม
การโอนต่างๆก็มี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 ยอดขายก็
ครับ
presale ต่างๆ ก็รู้สึกลดกันทั่วหน้าก็เป็นประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
แล้วช่วงไตรมาสสามเองของเรา
ไตรมาสสามเราก็โอเค แต่ว่าเราจะมีของกองทุนเข้ามา
อืม อันนี้ถือว่าช่วยเยอะ
ให้การสนับสนุนช่วยช่วยเยอะเลยครับ
ถือว่าค่อนข้างได้เยอะ
<laughs> ใช่ครับได้เยอะเลยครับ
ในภาพรวมของการทำธุรกิจครับ ส่วนใหญ่ถ้าทำหลายคนก็จะมองว่าถ้าเป็นบวกก็น่าจะส่งผลให้นักลงทุนเริ่มกลับมาสนใจ มุมมองและทิศทางการที่จะทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนหลังจากนี้กับชาญอิสระเอง คุณสงกรานต์มองยังไงบ้างครับ
ของเราเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของเรานะด้วยจากสภาพ เรื่องการเงินเราแข็งแรงขึ้นมากนะครับ
ครับ
แล้วเราเป็นช่วงที่เรา กำลังขยาย จากนี้ไปตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านอีก
ครับ
สามปีข้างหน้าเราตั้งไว้ ห้าพัน ล้าน
อืม
ก็เป็นการเติบโตแบบ ก้าวกระโดดและแบบ
ครับ
แข็งแรงถาวรนะครับ
อือฮึ
อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่าเรา
อัน
สามารถอาชีพได้
ก็คือตามเป้าแน่นอนหลังจากนี้
ก็ มันแน่นอนไม่แน่นอนก็ไม่รู้แต่ว่า สองพัน แล้วตั้งไว้ ห้าพัน
อืม ส่วนใหญ่ก็คือจะตามเป้าไหมครับอย่างปีนี้เอง
อีกสามปีข้างหน้า ใช่ครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
มองไงสำหรับในเรื่องของนักลงทุนเองที่หวังการลงทุนระยะยาวมีอะไรตอบแทนนี่
ก็ก็ดีนะเรา
ในเรื่องของการ
ต้องมาดูรายละเอียดของบริษัทเรานะ
ครับ
คิดว่าเรามีโครงการที่ดีนะฮะเรามีบุคลากรที่มา
อืม
ดูแลงานช่วยงานเราเนี่ยก็มีทีมที่ดี
อืม
ในเรื่อง risk ต่างๆเรื่องของผู้รับเหมาขาดแรงงานเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรามีเรามีพันธมิตรที่ก่อสร้างอย่างอิตาเลียนไทยก็มาช่วยดูงานให้เรา
ครับ อืม
อย่างปูนซีเมนต์ไทยที่ศรีตะวันก็เราก็ใช้เขาอยู่
ครับ
ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นนะ
อืม
ครับ
ณ จุดเด่นจุดแข็งวันนี้สำหรับของชาญอิสระเองที่ยังคงสามารถยืนหยัดได้ทุกวันนี้กับตลาดอสังหา
ครับ
มองยังไงบ้างครับสำหรับ
ก็เรา ผมคิดว่าเรามี Product และดีไซน์ที่ เฉียบขาด
ครับ
เหนือคู่แข่ง
อืม
อันนี้อันที่หนึ่งนะอันสำคัญแล้วเราองค์กรเราไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
นะเรา optimum แล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์
อืม
ได้รวดเร็วซึ่งอันนี้มีความสำคัญ นะฮะ อันที่สามเรื่อง การก่อสร้างปัญหาการการก่อสร้างเราก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาเลย
ครับ
การส่งมอบของการ
อืม
ทำของให้ดีเนี่ย เราเรามีทีมที่มาร่วมงานกับเรา risk อันนี้ซึ่งเป็น risk ใหญ่สำคัญ
ครับ
ก็ minimize ลงไปเยอะ
อืม
ครับ
ในเรื่องของการทำธุรกิจหลายเจ้าตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนไลน์หรือแม้แต่ขยายเพิ่มเติมไลน์ในการทำธุรกิจ
อืม
คุณสงกรานต์เองมีไหมครับ
เราเรา คือที่ผ่านมาเราทำเป็น High End
อืม
Luxury Product
ครับ
นะครับณวันนี้เราเพิ่มลายเป็น middle income
ครับ
The Easy Condo อย่างเงี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราเสริมเข้ามา
อืม
เราเพิ่มลายฮะ
ครับ อันนี้หมายมั่นปั้นมือเลยไหมครับว่าจะเป็นการสร้างเม็ดเงินให้กับ
แล้ว ใช่ใช่อันนี้อันหนึ่งแล้วก็เรื่องของกองทุน
ครับ
ต่อยอดจากกองทุน
อื
ที่เราสร้างมาแล้วเราต่อยอดอีกอันนี้ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่ง
อืม
สามหลักอันใหญ่ๆนะครับ
ครับก็ภาพรวมน่าจะได้เห็นนะครับว่าภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์อย่างของชาญอิสระเองช่วงนี้ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในภาพของการลงทุนหรือแม้แต่การลดลงมาเล่นในตลาด Middle Income ที่ซึ่งน่าสนใจมากนะครับสำหรับชาญอิสระเองวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสงกรานต์อิสระนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทชาญอิสระเดเวล็อปเมนต์ครับขอบคุณครับ
ดีครับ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 